สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานของรัฐภาคเอกชนครั้งที่ 2/2558 อำเภอพบพระจัดกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึก
อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนครั้งที่ 2/2558 ค่ะ
ณ ห้องประชุมวงธนสารสินชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงก่อนเริ่มการประชุมนายอำเภอแม่สอดได้เชิญให้ทุกหน่วยงานร่วมเปิดตัวทีมฟุตบอลตากซิตี้ที่มีนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากพลตรีการุณขุนสูงเนินผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดในฐานะ3ประธานที่ปรึกษาสโมสรตากซิตี้และนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดในฐานะประธานสโมสรตากซิตี้โดยจะจัดงานเปิดตัวที่อาคารแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 17 นาฬิกาและร่วมให้กำลังใจนักเตะทีมตากซิตี้ที่จะลงแข่งขันกับทีมจังหวัดพะเยาณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากซึ่งเป็นนัดแรกที่จังหวัดตากเป็นเจ้าภาพจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมให้กำลังใจกับนักเตะทีมตากซิตี้ที่จะลงแข่งขันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 สำหรับวาระการประชุมครั้งนี้ประกอบด้วยเรื่องการแนะนำข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดประกอบด้วยพันตำรวจเอกจำแรงสุดใจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดพันตำรวจเอกสิริพงษ์ศรีทันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพะวอพันตำรวจโทสมศักดิ์เจียมมรกตรองผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตากพันตำรวจตรียุทธนัยภาคภาชัยผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346และนายทรงฤทธิ์พริมพันธ์หัวหน้าสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาแม่สอดเรื่องรองรับรายงานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนครั้งที่ 1/2558 2558 เมื่อวันอังคารที่ 6 มกราคม 2558 เรื่องขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์เฝ้าระวังการดำเนินการกิจการฌาปนกิจสงเคราะห์ทั้งที่จดทะเบียนและยังไม่ได้จดทะเบียนซึ่งเชิญชวนให้ประชาชนสมัครเป็นสมาชิกโดยเมื่อสมาชิกเสียชีวิตทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์ไม่ได้รับเงินตอบแทนตามที่ประชาสัมพันธ์ไว้เรื่องแนวทางการดำเนินการตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนโดยให้หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้บังคับบัญชาดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเรื่องแผนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดตาก 6 แผนงานระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2558 ถึง 2562 เรื่องการสนับสนุนการดำเนินงานของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดเรื่องการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐบาลเรื่องแนวทางแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตามนโยบายของรัฐบาลเรื่องการจัดตั้งศูนย์เครือข่ายธุรกิจเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเพื่อดำเนินกิจกรรมเครือข่ายธุรกิจและการรวมกลุ่มการค้าของผู้ประกอบการทั่วไปโดยมีสำนักงานชั่วคราวตั้งอยู่ณสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดตากสาขาแม่สอดและการเชิญชวนร่วมมหกรรมการปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 16 ประจำปี 2558 ที่จัดขึ้นโดยหอการค้าจังหวัดตากในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชายแดนจังหวัดตากและส่งเสริมการออกกำลังกาย
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนของจังหวัดตากค่ะ
ที่ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด พลตำรวจโทรุ่งโรจน์แสงคล้ามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมพร้อมเป็นประธานในการมอบนโยบายแก่ข้าราชการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากซึ่งประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรแม่เมยอำเภอท่าสองยางสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดสถานีตำรวจภูธรพะวอสถานีตำรวจภูธรอุ้มผางสถานีตำรวจภูธรพบพระและสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจำนวน 280 นายโดยผู้บัญชาการตำรวจภาค 6 ได้มอบนโยบายการปฏิบัติหน้าที่ว่าขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและอย่าได้ท้อถอยต่อการรับใช้ประชาชนการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนการปราบปรามและกวาดล้างยาเสพติดให้หมดสิ้นไปในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งทางรัฐบาลจะเร่งดำเนินการเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภายใต้นโยบายในระยะเร่งด่วนโดยหลักการป้องกันนำหน้าการปราบปรามผู้เสพต้องได้รับการรักษาผู้ค้าต้องได้รับการลงโทษโดยเด็ดขาดเข้มงวดกับการบังคับใช้กฎหมายและสร้างกระบวนการพิเศษเพื่อควบคุมและปราบปรามผู้ค้า และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตยาเสพติดและการค้ายาเสพติดอย่างเด็ดขาดรวดเร็วและเป็นธรรมพร้อมทั้งการแก้ไขกฎหมายเพื่อเพิ่มบทลงโทษสูงสุดกับข้าราชการการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องและการให้รางวัลการคุ้มครองพิเศษแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการปราบปรามยาเสพติดการควบคุมการนำเข้าสารเคมีที่อาจนำไปสู่การผลิตยาเสพติดอย่างเข้มงวดและเสริมสร้างกลไกของภาครัฐมาตรการทางกฎหมายให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในการผลิตยาเสพติดสร้างความร่วมมือกับองค์การระหว่างประเทศและนานาประเทศในการควบคุมกำจัดแหล่งผลิตและเครือข่ายการจำหน่ายยาเสพติดข้ามชาติแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจของผู้เสพยาเสพติดโดยให้ผู้ติดยาเสพติดสามารถเข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพได้ทันทีโดยไม่มีความผิดทางกฎหมายพร้อมกันนี้รัฐบาลจะจัดให้มีระบบการบริการการบำบัดฟื้นฟูฝึกอบรมด้านอาชีพและการปรับสภาพแวดล้อมแก่ผู้เสพยาเสพติดอย่างทั่วถึงเพื่อให้ผู้เสพสามารถเข้าสู่สังคมได้อย่างปกติสุข
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ
คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดการประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดนางบัวไหลบุญส่งรองประธานและคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบในเรื่องของการรับรองวาระการประชุมครั้งที่ผ่านมาการสรุปรายรับรายจ่ายเงินของทางชมรมในรอบเดือนมกราคมการจัดกิจกรรมงานวันผู้สูงอายุประจำปี 2558 โดยจัดขึ้นที่วิทยาลัยการอาชีพตาก ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองจังหวัดตาก ในวันเสาร์ที่ 4 เมษายน 2558 โดยทางอำเภอเมืองตากเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ซึ่งเป็นการสลับกันในการจัดงานกับทางอำเภอแม่สอด ต่อด้วยเรื่องการแจกเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนกุมภาพันธ์ ในวันพฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ ณ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลในช่วงเช้า และที่ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลนครแม่สอดในช่วงบ่าย เรื่องพิจารณาให้ที่ประชุมได้รับทราบ ถึงการชี้แจงรายละเอียดการจัดกิจกรรมนันทนาการของจิตอาสาชุมชนประจำเดือนมกราคมที่ผ่านมา และเดือนกุมภาพันธ์ 2558 งดการแสดงของจิตอาสา เรื่องการจัดกิจกรรมมหกรรมการออกกำลังกายของชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ปิดท้ายด้วยการรับฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการในที่ประชุม
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดตาก เดินทางเข้าศึกษาดูงานโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะค่ะ
โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะทำการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลประดาง องค์การบริหารส่วนตำบลวังแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลดงเสือเหลือง และองค์การบริหารส่วนตำบลย่านรีนำโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตากณโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ วัดใหม่คำมาตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยนางรำไพพัฒสอนประธานนักเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ปะนำสมาชิกผู้สูงอายุตำบลแม่ปะกว่า 160 คนให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน พร้อมร่วมกันจัดการเรียนการสอนให้กับผู้สูงอายุในชุมชน เขตพื้นที่ตำบลแม่ปะทั้ง 11 หมู่บ้าน การจัดการเรียนการสอนของสมาชิกผู้สูงอายุแม่ปะวันนี้ มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ กิจกรรมนันทนาการ และการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค มีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไป
อำเภอพบพระจัดกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2558 ค่ะ
เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา พันโทกฤษดาสุขสุวรรณ ผู้แทนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 เป็นประธานในพิธีวันทหารผ่านศึก เพื่อรำลึกถึงวีรชนผู้เสียสละชีวิต และสูญเสียอวัยวะเพื่อชาติ ซึ่งพิธีการประกอบด้วยการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และพิธีการวางพวงมาลาพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานในพื้นที่ และครอบครัวทหารผ่านศึกรวม 450 คนเข้าร่วมพิธี ณ บ้านทหารผ่านศึกหมู่ที่ 4 ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตาก วันทหารผ่านศึกตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี เนื่องจากหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือหลังจากสงครามมหาเอเชียบูรพาสิ้นสุดลง ได้มีทหารไทยจำนวนมากถูกปลดประจำการ จึงได้มีเสียงเรียกร้องขอให้ทางการพิจารณาให้ความช่วยเหลือแก่ทหารเหล่านั้น ในปีพุทธศักราช 2490 กระทรวงกลาโหม อันเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านนี้โดยตรง จึงได้จัดตั้งหน่วยงานเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ทหาร ที่กลับจากการปฏิบัติการรบ และการช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิตในการรบ ต่อมากระทรวงกลาโหมได้ขอพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น โดยผ่านการเห็นชอบจากรัฐบาล และมีการประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 จึงได้ยึดถือเอาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันทหารผ่านศึก ในปีพุทธศักราช 2510 องค์การทหารผ่านศึกได้ปรับเปลี่ยนฐานะมาเป็นองค์การเพื่อการกุศลของรัฐ และเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย โดยได้รับเงินอุดหนุนจากกระทรวงกลาโหม และเงินที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นครั้งคราว
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ